สบายดีเพื่อนพี่น้องจากแพมเบอร์สุขุสุคนแม่สบายดีก่อน
สบายดี
ทำแม่กำลังสิแกงหน่อไม้เด้อเพื่อนพี่น้องเนาะสบายดีเบิร์สุขุสุคนสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ มื้อนี้ก็ อยู่ไร่อยู่นาเพื่อนพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้เพื่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตอนนี้ทำแม่ไปกำลังสิแกงหน่อไม้เนาะ เบิ่งหน้าตาแกงหน่อไม้ของบ่าวของทำแม่เห็นไหม <laughs> โอ้ใส่ยังในแม่นี่บักอื้อ
อืม
มันจะใส่มือ
เอากระซื้อของอันนี้แนวพวกเครื่องปรุงมันนี่เด้นี่ยังบ่ทันใช้เบิดนี่ยังหลายอยู่
เอออันอันเครื่องปรุง อันนี้เป็น
อันนี้ผักกระแยงนี่
เครื่องใส่เนาะ
ผักกระแยงอืมนี่
เออว่าผักขะแยง เออนี่ผักขะแยงเอออันนี้ผักขะแยงเด้อพี่น้อง
ล่าง ล่างให้แม่หน่อยลูก
แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวล้างผักขะแยงก่อนบัดนี้ แกงหน่อไม้เบิ่งหน้าตาแกงหน่อไม้เนาะ
ก็จะแสบได้บ่
เดี๋ยวแซ่บัดนี้เพิ่นพี่น้องไปหากับท่าแม่แล้วก็น้องสละเฮาหน่อยโพดน้ำหน่อยโพดไปจาก
ในหมอนี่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  มันสิหน่อยจะได้ค่ะเบอร์เซอร์บัดนี้ค่ะ
ขะเบอบัดนี้เนาะ เอาขะเบอเซอร์เนาะผู้เถอะก่อน
เด็กมันพอดีเลย
โอ้ยหน้าตา หน้าตาแกงหน่อไม้เด้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอา อาจจะมืดเนี่ยเนาะอ๋อ มันจังได๋บ่
พอดีตัวนั้น
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดบดแล้วก็มีจุจีน้อยหนึงพี่น้องแล้วก็มัก อื้อหรือฟักทองแล้วก็บักบวบเนาะ
อืม
ที่บ่มีเห็ดหูหนูเห็ดหูหนูน้ำเนาะ
เฮ็ดหูหนูพร้อม
เห็ดอันตุกตุนนะนะพ่อพี่น้อง
บ้านลาวบ้านลาวเฮาเอิ้นบ้านเฮ็ดกระตุ้น
บ้านบาลาเอิ้นเห็ดตุกตุน เห็ดกระตุนเนาะเห็ดหูหนูเนาะเดี๋ยวเขาสิเอิ้น
เฮ็ดหูหนู
มีเห็ดดอกดำๆเนาะ
อืม
มีตั๊กแตนไทยจักโตสองโตเนาะ
ทันกิโลก็มีอีก
จิลอกก็มีเออแมงจิโปมนั่นแหละเนาะ นักห้องใต้ดินพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้องสละฮะสบายดี เอฟ ซี ในอีหลาคำแพง
สบายดี
นางอันจิ้มจ่ออยู่พี่น้องเอ้ยตาอีกอัน นักอายนาง นางสบาย นางเมื่อยหลาย หน้าตาแกงหน่อไม้อันทำแม่กาดาเชษไปดีพ่อพี่น้อง กำลังพดอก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 พี่น้อง ตอนนี้รอขะเบื่อซุปก่อนพี่น้อง อืมกำลังแซ่บไปดี
ขอยังอยากใส่เป็นนวดก็ได้
เนี่ยผักคาจะกินได้บ่ ได้เบิดเนาะ
โอ้ แต่ว่าคือเป็นนิ้งเหรอ
ต่อไปก็รอสุกแล้วก็ปรุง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 เนาะไปพี่น้องเนาะ
พักกันพักอันนั้นคือบ่เอาปลาร้าลูก
ปรุงแล้วกินเลยเนาะแบบนี้ก็ได้
เป
แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง
พักบุ้งมานะ
อันนี้เป็นหวานตุบหมูเด้อพี่น้อง หวานหลอดเนาะอัน หวานบ้านเราเอิ้นหวานตุบหมูเนาะอยู่ในป่าในห้วยในห้องเนาะพี่น้อง
พระบ่
ตอนมันอ่อนก็สิประมาณนี้เนาะ ก่อนอื่นเอิ้นหวานหยังก็บ่ฮู้เด้อเอิ้นชื่อแนวใดก็บ่ฮู้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขอโทษนำหลายๆเด้อ ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้เนาะ ใส่ทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งกบทั้งเขียดจีรอตั๊กแตนแมงมันบักแมงจุจี้บักอื้อบักมัน บวบเนาะผักคาผักขะแยงโอ้ยเห็ดหูหนูเห็ดบดใส่ครบทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บบัดนี้ ดีพ่อพี่น้องจากแคลนสุขุทุกคนเนาะสบายดีสบายดีบ่ทุกคน
สบายดีกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อพี่น้องแน่ กินข้าวน้ำกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยกินข้าวสามัคคีอยู่เถียงนาบ่าวลาวกับน้องสละนี่แหละเนาะเถียงนาของ
เลี้ยงนาน้อย เข้ามาหมอ
สองสาวพาม่วนพ่อพี่น้อง
หน่อยค่อยน้ำแล้ว
กินข้าวสามัคคีน้ำกันเด้อแกงหน่อไม้แล้วก็
ที่มาข้างป้าพี่บอ
ซุปปักกันซุปหยังเจ๊เนาะ
ผักเฮ้ย
เมียนมะเขือ
เรียนบักเขือ
อืมนี่บวงเฮา
โอ้แกงหน่อไม้เนาะอันจะเพนในแนวปุ่น อยู่ลายนี่อัน
แต่อีหมอกมันไปหุ่นในหมอกนะกะ
ลายคนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ กินน้ำกันเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อ
ผักงานแต่นะปะ มาเด้อเทพเด้อว่าน้ำคนหิวนี่บ่ได้ว่าอัน
จ้า
ละลายอะบ่
แซ่บๆน้ำกันเด้อพ่อพี่น้อง
เอามาเอามาเถอะ อร่อยอร่อย มาพักอยู่นะป้า
กำลังแซ่บกำลังนัวเนาะแซ่บน้ำกันเด้อพ่อพี่น้อง
มึงไม่ออกมากคือมัง
ผักบง
เอาเบิ่งแล้วนะไม้
มันก็หมอกมันจะบ่หมอกมันกะ
คือแล้ว
ละลายเติบเนาะ
เออหลายๆเนาะ
คนคนงามไปหามันก็ต้องได้ไปทำดาแหละ
ละลายนะปลามอนละลาย
มันคือคนขี้ได้
มัน
เนี่ยเราน่ะ
มันต้องรอคนงามไปหาตัวมันถึง ได้
วางหันนะพายไปหา
เอานั่นบ่
หายาก
อาอาลุง
คนขี้ได้ไปหาว่ะค่ะ
คนที่ได้ไปหา
พริกเด้ออันนี้นะ
บะตุ่มตีเราเลย เราบอกเจ้าขี้ได้ เจ้าไม่ต้องกลัวตีเลยบอก อืม
หยัง
มันจับแล้วเขากลัวใช้งามแท้
ลามมะเขือ เนื้อนกูอึดอยากดิ
ของผมปลามอน
เขาอุตส่าห์
อีสัง
ผักบุ้ง
อืม
บ่ได้อึดได้อยากมึงอยากก็ไปเก็บเอา
โอ้ผักบุกผักครับ
เราอยากพัดนะแล้ว
บ่ไม่มันใจไปก่อน
ฮะ
เงิน
เล็กเล็ก
พริก
เลือก
อืม
บ่
ฮะ
มึงใครจะแกงมาจ้ะ
บ่ให้แกง
จะบอกถ้าบลงมาเลยเนี่ย
เอาไว้กินมื้ออื่นเอาไว้กินมื้อแรงว่ะ
แกงแรงแกงหน่อไม้ก็ยุด
ร้ายอยู่นะแม่เต็มหม้ออยู่ว่ะ ยังว่าหันยังเขาหึงเลยเด้อ
ยังข้างหมอคิริ
ยังขางหม้อขี้เล็กเพิ่นน่ะ
เป็นไม้เพื่อนพี่น้อง
เราอยากมันบกพอกิน
แซ่บๆน้ำกัน
อุ้ยเต็มหม้อคักแน่
เอาเลย
กูน่ะตั้งใจกูตั้งใจซื้อมาเรียบร้อยเบิดยังกะ
ปลามอนแล้วมียังเรียบร้อยแล้วเราน่ะ ของกูก็มาถอกแค่แรกใส่ปน
ฟังแต่เสียง
แล้วหอใจหมอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฟังแต่เสียงจะแลด
กูจะง่ายแค่นั้น
มันลายเด้นเจล็ด
แบบว่าลงสิคอย
อ่ะมันอวดโลดมันร้าย
อันนี้เสียงจะแลด
เรียกปลาคานี่อ่ะบ่
อืม
ผักสบกคุณล่างมาคุณอีกอันนี้
อืมพักจมูกอ้ายเห็นบ่
นี่
เออล่างมา
อืมแล้วมาให้ป้าไอ้ร้อยนี่มือมือหมักดื้อนะ
เอาแล้ว
เยอะเดี๋ยว
เฮ้ยถ้าเราเห็ด เรียบร้อยพี่ยังนี่
กินมาติดอ่ะ
ยื้อกับพานมา บดกระใจ
มะเขือเจ้าบ่เจ๊
เพื่อเฮา
มะเขือห้าวบ่
อืมคือเอา
อันนี้มะเขือมาจากสวนบาลาวเด้อพี่น้อง
มันอยู่ในบ้าน
เฮ็ดหนูหนูเฮ็ดมา
บุกเอาของแม่
อืมให้บ่เพชร
ใส่ปากเลย
เนี่ยมันคือคือคือห้องอันนั้นอยู่แล้วเพชรอยู่แล้ว
ยังอ่อน
โอ้ยเพชรเพชรเพชร
เฮ็ดขาวบ่
กินหมักเดียว
นี่มาเห็ด จะเต็ม
เป็นเห็ดมีขายเห็ดมือเดี๋ยวมันขาวปูปูจังหันน้องก็จะเอาไป ในเห็ดโคนดอก ขาว
เอาว่ะ
เมื่อเฮ็ดขาวสิ
แซ่บพี่น้อง
ข้าวกับเพชรตาแฮะ
เอามาให้คนให้เขา
ใส่
เดี๋ยวพวกเขาจะออกมามัน
ให้เขาเอาแล้ว
กูผัดเอามา
ตาย
เต้าใส่ป้าเข้าใจเข้าใจ
ป้าหยัง
ป้าเต้าน่ะ
เอาไว้นี่แต่บ้านนะเดี๋ยวก็แม่ทางนี้แต่บ้านไปเอามาอะไรเดี๋ยวนี้
ไปเอาหยัง
ลูกขาวเหรอ
เอาอยู่ใส่ปื้ม อยู่ใส่เดี๋ยวนี้
อ๋อนี่เหรอ
แกงน้ำไม้ฮ้อนๆพ่อพี่น้อง มันบ่งจากเต่า
บ้านนี้ทางนี้คลอง ทางแหวนนี้คลองเขาอ่ะ
เฮ้ยกินหมักพริกเพชรหมักเดียวทำมาเพชรแท้นี่
เอามาปลูกแล้วเว้ย มาปลูกเอา
เอื้อนมันกินน้ำกูอยู่
บดปลูก
มาหาเครื่องมา
ยิ้มแล้วปลูกม่วง
อันนี้เป็นหน้าตาบานตุบหมูกเด้อพี่น้อง มันมีดอกเลยไหม เอ้า
มันไม่เอาน้ำมันไม่ได้นั่นคือนั่นจะเอามาเผากินมันคือคมๆจะ
นี่มันโป่งเหรอ
ใส่พริกแห้ง
มันจะเนี่ยป่งเพราะอัน
ไม่พริก
มันร้อนงาแต่ไหนไม่ร้าย
มันป่งบ่
ไม่ทานแต่อยู่แฮน
ไม่ใช่เหรอ
มันบ่ทันได้ป่งคันมันป่งกูเห็นกูเอามาแล้ว
อีนี่คิดตัวเก่งได้บ้ามึง
แต่การในวังต่าง
เอ้ยใช่กูไปบอกว่ามันปงกูไปบอก
มันพลังโป่ง
ในห้องกระถอดแต่แนวอื่นนะเจ้า
คนเอาตุ๊ก
ต้นหลักตาเขาอ่ะ
แล้วก็ปลูกก็ปลูก
อืมจะได้อันนี้คือตัวใหญ่
อืมก็มาหนึ่งนะหัวมันปีก
บ่ได้นะคนทำ
ห้องจะเต็มคนบ่จักตัว
อ่ะอ่ะเจ๊
มื่อไรไปกลนกับหยาลอยเลย
มาใส่
หน้าขอยกิน
เอาลูก
คืน ขึ้นมาบัดเขาอ่ะ
เพชรบดขอยก็ได้ในหนึ่งพอรอขึ้นมานะฮะนี่นะ
อืม
ให้มันเป็นนันได้แบบนี้บ่ปุ้ย
ของเยอะขึ้นทุกปี
กินยังต่างเอาเสียบลงเฮ็ดนะ
อืมเราเชื่อสีโอ้ยกินมาเปีย
มันออกก่อนเนาะ
รายเดือนแม่
มาปีเออมาเดือนมาปีเหรอวะ
เอามาแล้ว
มาทั้งเดือนทั้งปีนั่นแหละ
อืม จะการไม่ให้มันเป็นสีฟันนี่
หามเพื่อนหามง่าย
เกิดก่อนหมู่
ไว้ซาวัน
คุณยายคุณยายไปหาอีกกันใหม่
โอ้ยไปร้านมั้ง
บ่ยากกว่านั้นอะไรกับคุก
ข้าวบุ้งเออชื่อสังไปนะมั้ง
เจ้าเนี้ย ก็ย่างออกมาได้หมอ
เออเกิดแบบต้นไม้
มักพริกไปได้แล้ว
ใครจะไม่รู้ออกจากปาก
แม่มันก็นั่งเห็น
บักล้อเพิ่นพี่น้องพริกล้อ
โทษเอามันมาถอดในโทรศัพท์กูน่ะ
โทรศัพท์ไปหาเอามาเหรอ
โอ้ย
โอ้ยอย่าว่าจะนะ
เราบอกหาเอามา
แม่มันจะกินอยู่บ่ชนะ
มันก็แล้วแหละ
โอ้ยเดี๋ยวไปว่ามันนั่นก็
แต่เพิ่นน่ะกินเอากินเอา
ได้แนว ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่เด็ดนะ
น้าเด้อน้าเด้อน้า
มาทางแย่ไข่บอกหนึ่งนะ
เออมันสิอันนี้
มันมาซักอีกเนาะจงว่าให้แม่มึงเนาะ
ยัง
แกงไม่จงว่าให้แม่มึงนั่นได้
เออจักรถเลย
ตรงกับยาแล้ว
อาม่าสวยนั่นคือว่ามัน
นั่งเฮิงมันทำอาทิตย์
แบ่งไว้ให้มันเลย
ตามคงกระติก
แซ่บๆเพิ่นพี่น้อง อืมตะคะ อันบ่คอยบัดนี้
กันไปเลยเยี่ยมตักเยี่ยม
แม่ อิ่มอยู่ดอกเดียวเนาะ
มาแล้ว แม่โอ้ยกระบะมัน
ฮะ
แล้ว
โอ้ยนี่
มาแล้ว
อืมใส่ที่เขาหุงมันก่อน
ต้องสากินกับคนก็ขอ
ต้องหอยใส่หอย
ตอนนี้กำลังรอเจ้เพิ่นมาเนาะเจ้เพิ่นมาน้ำลังเลยพี่น้อง
เล่นน่ะ
เอามาให้กินในห้องน้
เราลง
หาบกระบุงค้อนกระต้าไปพี่น้อง
มามันก็ไหลงัวมาลูก
ว่าต้องชื่อนะ
ทางขาเลย
อันนี้
ำออกมาบัดนี้เดียว
กินข้าวเจ้าแล้วใครกว่ากันเนี้ย
อันนั้นที่เอาหายถ้าเต็มขวเพอเด้อ
เนาะ
เพอมาสู่เด้อ
กินง่ายเลยเลย
มันตอนเต็มมันจะขวบมันจะไม่มากเนาะก็คือ
แต่ละว่าและเอาแม่มอดทั้งแม่มอดทั้งเจ้าแล้วมากินอยู่เทียงทั้งเทียงเจ้าก็ได้ เทียงแม่มอดก็ได้มันแม่มอดมันบ่อยู่เทียงได้มันอยู่ที่แรกนี่อยู่ที่
มัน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 อยู่สวน
อืมมันอยู่สวน
เสียงโลเสียงนั่งเสียง
เทียงมารวยก็ไปคั่ว
อะไรสวยไม่ใช่ว่าจะ
ออกแล้วแล้วถั่วนะออกแล้ว
ใช้สวยบัดเท่านี้แล้ว
เขาบอกมันเป็น
ใช้ถั่วถ้วยเอามาอยู่หม้อ
เออจองไป
ไปให้แม่มอดแน่ทอกให้มันแน่ผลมันกินทั้งนั้น เอาแต่เขาหุ้ง
เพิ่นมาน้ำลังหมู่เจ้เฮา
เอา
มามา
เจ้าไป
ไปขอบใจกินเอาบัด
หุงเต็มหัวจนว่ามันลงหัวน้ำ
ไปเชียวอีก
เนาะ
แซ่บๆพี่น้อง
เออมาเอาเนาะ
เออ
ยากก็
แล้วนึ่งเอา เพื่อมันจะขึ้นอายนึ่ง
เอาไปเอา
อากูก็ระบอลงมอนเด้มาทางลงมอนเด้อ
เออว่าจักอะไรนะนี่แขนยาวอยู่แขนยาวอยู่
เออ
ลุงมอนบอกว่า
จากลงมอนตามกันเด้อ
ลุงมอน
ตามเทพเฮา
แต่ว่าเจ้าบอกกิน
ตะหูบ่
เราก็กินคือกัน
ว่าจากละ
เออมันก็เป็นยอ
จ้าความมึงหยอก
มึงหยอกมึงหยอกมันคืนไงมึงหยอกมึงหยอกมันคืนหยอกมันคืนมันต้องหยอก
เอาจากลาวไปเถอะอืม
มึงหยอกมันคืนมันต้องหยอก
พอแล้ว
ต้มมวนหรอบ่
ขมวนนี่นะ
แถวห้ามเนี่ยแถวห้ามเขาสมัครที่นอกจากหน้าทงแถวแถวนี่แหละผมมี
แซ่บแต่เด้พ่อพี่น้องเลย
ตอนนั้นรู้มันว่าในจานนี่นะ
แสบแห้ง
นี่มุ่งนี่แหละ
หัวค้าง
ม่องกระเทียงก็บ่มากก็บ่มาก
น้องสลาฮันน่ะบ่เสื้อแดงกับทรงแดงมื้อนี้เพื่อนพี่น้อง
จงแดงแต่เขียว
งามงามมาเลย
แต่เกี๊ยว
มันข้าวความสามัคคีแกงหน่อไม้ชุมแซวพ่อพี่น้องชุมแซวเอ้ยน้องกันเนาะแซ่บนำกันพ่อพี่น้องมีย่างกากินน้ำกันนะนี่
โอ้ประมาณเนาะ
เนี่ยทวนนั่น
แซ่บผักแซ่บแน่เนาะ
ได้หลายเอาหลายเอาหน่อยนี่
ได้นะคือสีแดงนะครับ
ค่อยว่าสิตัดกินอยู่
ประมาณ
เออรีได้ตัดให้มันโป่งใหม่เจ้า
เอาสำหรับคลิปนี้บาเล่ากับน้องสาวหลากับคอตัวลาพ่อพี่น้องไปก่อนเนาะผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยฝากสวยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สองสาวพาหมวยในเด้อพ่อพี่น้อง
ตัดให้
อันบดีบันไดอันตำนี้บันไดกาฝากตำหนิติชมใต้คอมเมนต์อันคลิปปลาเล่าแด่เนาะบาลาก็ยังบ่ฮู้ว่าจะแก้ไขตัวใดเนาะผิดตัวใดพลาดตัวใดกาช่วยอันคอมเมนต์บอกบาลาวเด้เนาะ
มาหา
ขอโทษขออภัยนำเวลาเนาะพี่ตัวถือเอาสำหรับคลิปนี้สบายดี บ๊ายบาย
หมอน้องหมอน้องลูกสาว